มาตำแจ่วบักกอกต่อพี่น้อง เอาพริกลงตำก่อน นี่ได้ตำง่ายๆ <laughs> ยายอิงเฮ็ดแจ่วสองแจ่วมื้อนี้ ตำแจ่วบักกอกก่อนมื้อนี้ บัดเนี่ย หอมหอม หอมแดงนี่ก็ซื้อเข้ามาจ้า เดี๋ยวอีกจัก 5-6 เดือนจั่งสิได้กินของเจ้าของ เพราะว่ากำลังปลูก จั่งสิได้กินของเจ้าของ ตำพริกไปก่อน <laughs> ยายอิงก็สิใส่ผงชูรสไปพร้อมล่ะค่ะ เวลาตำ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง ยายอิงบ่กะลำค่ะ ไม่ได้ผิดกระบูน <laughs> ผงชูรสไม่ผิดกระบูนยายอิงนะคะ ตำ ผู้ใดบ่มักเลื่อนผ่านนะจ๊ะ ผงชูรสนะ แต่ว่ายายอิงกินผงชูรสมาตั้งแต่น้อย ยายอิงก็เลยว่า <laughs> ไม่กะลำ <laughs> อันพริกปลาทูลูกสาวนั่นก็สิไปปรุงเลย สิต้มน้ำปลาร้าใส่ให้เขาจักหน่อยเด้อพี่น้อง ข่อยตำเป็นแจ่วไว้ก่อน แล้วข่อยยังบ่ปรุง เพราะว่าลูกข่อยยังบ่กิน เอา คลิปนี้ข่อยสิเฮ็ดให้พวกเจ้าเบิ่งยาวจักหน่อย พริกอันยายอิงสิบ่ตำละเอียดปานใดเด้อค่ะ เนี่ย ยายอิงก็สิตำประมาณนี้เด้อเนี่ย พริกเนี่ยนะคะ บ่ตำละเอียดหลาย ตำแจ่วปลาร้านี่สิตำแบบว่าสิได้คุยได้เคี้ยวนะ ก็สิบ่ตำแหลกปานใด แล้วแต่บางคนเพิ่นก็ตำมูนมูนอุ้ยปุ้ย แต่ยายอิงบ่ตำแหลกเด้อ ต่อไปเลยจ้ะ นี่ ที่นี่ก็สิลงด้วยอันนี้เนาะ หอมกับกระเทียมบัดเนี่ย คั่ว หอมกระเทียมคั่วนะคะ เช็ดมือก่อน ตำพอโยะๆ เนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเอาอันแหลกหลาย เอาอีมาลกปกเป๊กมันแซ่บ พริกแหม นั่นกระเด็นไปไส อันนี้แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าปลากระดีบักกอกเด้อ ยายอิงใส่บักกอกนำเด้อ คือว่าปลาร้าเอาไว้ถ้าฉีกเนาะ ปลาร้า แจ่วปลาร้าไว้ถ้าฉีก แล้วก็ต้มหน่อไม้เด้อพี่น้อง เข้ากัน เข้ากันเด้ ตอนยายอิงเป็นเด็กน้อยเนาะ แม่พาไปนาเนี่ย ก็ตำแจ่วอันนี้ล่ะค่ะ ตำแจ่วปลาร้านี่ล่ะ ปลาร้าตอนๆ นี่ล่ะไป แล้วก็ไปเอาบักกอก บักกอกอยู่นาเนาะ มันมีต้น บัดทีนี้ก็มาบีบบักกอกใส่ แล้วก็เพิ่นก็อันต้มหน่อไม้บัดเนี่ย เพราะว่าอยู่อันนายายอิงน่ะ มันมีหน่อไม้หลายค่ะ สวนยายอิงแหม เบิ่งอีหล่า อย่าฟ้าวมา อย่าฟ้าวมาใกล้แม่ นั่น บอกว่าอย่าฟ้าวมาใกล้แม่ โอ้ย อย่าฟ้าวมาใกล้แม่ ออกก่อน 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 ไปไกลๆ ก่อน ไปไกลๆ ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นั่งรอก่อน นั่งรอก่อน เพิ่นก็อยากมานั่งนำ ยายอิงสิใส่บักกอกก่อนพี่น้อง โอ้ย ลูกก็มาอวนอัว ยายสิใส่บักกอกไปก่อนเด้อ นี่ บักกอกกับน้ำ ยายแช่แข็งไว้ ใส่จักสามหน่วย โอ้ย ตำแจ่วบักกอกเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ก็ใส่จักสามหน่วย แล้วยายอิงจั่งสิใส่ปลาร้าเด้บัดนี้ หล่นไปใส่ เอามา มันแห้งๆ เอาบ่ให้มันหล่นเด้อ ช้อนตักโลดปลาร้าเนี่ย ปลาร้าเขาพี่น้องเค็มเค็มเด้นี่ ปลาร้าอันเขาส่งมาขายนี่แหม ไม่มีความนัวดอกเด้ เค็มอย่างเดียว ยายอิงแจะเบิ่งก่อน เค็มอย่างเดียว ไม่นัว สู้ปลาร้าเฮาเฮ็ดเองบ่ได้ ของยายอิง ยายอิงเฮ็ดเอาปลาทะเลเฮ็ด มีแต่แป้ง มีแต่ข้าวคั่ว ตอนอยู่ไสล่ะบัดนี้ มันมีแต่ข้าวคั่วเด้ ปลาร้าเขาเฮ็ดมาขายเนาะ เขาก็บ่ได้ว่าหาปลาหลายล่ะ เขาก็ใส่แต่ข้าวคั่วมาให้เฮา โอ้ย จั่งแม่นอุ่นอัวเนาะพวกเธอนี่ เดี๋ยวก่อน นั่งดีๆ แม่ว่าสิบ่ฮ้ายเด้เนี่ย แม่ว่าสิบ่ฮ้าย ใส่ปลาร้าแล้วก็มันยั่ว บัดนี้พี่น้อง ยั่ว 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 นี่ ยายอิงสิบ่ใส่อีหยังเด้ ยายอิงใส่ปลาร้าส่ำนี้ เด้อ สิให้เบิ่งเด้อบัดเนี่ย เอากล่องมาใส่ <laughs> โอ้ย ตักมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน อวดหน้าก่อน หอมหอมพี่น้องเอ้ย เอาข้าวมาคุยบัดเนี่ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาคุยพี่น้องเอ้ย ยายอิงซิมกัน เข้ากัน เข้ากัน ข้าวเหนียวมาคุย แต่ยายอิงว่าปลาร้ามันเค็ม ยายอิงสิเติมผงชูรสก่อน เอา พวกเจ้าเอาไปแบ่งกันเด้อ ตำเสร็จแล้ว เป็นตาแซ่บบ่นะ ยายอิงนะแซ่บหลาย มาพี่น้อง